ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานมาเฮามาเจอกันกับพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับผมแซ่บๆนัวๆครับผมยามมื้อแลงครับของอยู่ของกินคือเก่าแล้วครับผม
จ้า จ้า
เดี๋ยวมื้อนี้คุณแม่เพิ่นมีหยังก่อนมื้อนี้
มื้อนี้ เอฟ ซี บอกว่ายายน้องเฮ็ดส้มดอให้เบิ่งแหน่ฉันอยากกินฉันอยากเฮ็ดเองเป็น
อีกแล้วครับผมของดิบอีกแล้วครับผม
ยายน้องก็เลยจัดให้จ้า
ครับผม
อันนี้เนื้อครึ่งกิโลจ้ะสับมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ
อ๋อแล้วก็ยังแน่หนึ่งคุณแม่เนี่ย
เครื่องปรุงจ้า
เครื่องปรุงมีข้าวเหนียวมีกระเทียมครับผม
ก็มีข้าวเหนียวกระเทียมกลีบหน่อยกลีบใหญ่เขาแกะเขาก็ตำจ้ะแล้วก็
เอา เอา ครับผมต้นหอม
ใบหอมจ้ะ
อ่าแล้วก็
ชูรสเกลือนี่จ้ะ
ชูรสเกลือแค่นั้นแหละครับเครื่องปรุงง่ายมากสำหรับเมนูนี่ครับ
จ้ะ จ้ะ
เทคนิคก็คือว่า เฮาเฮ็ดจังไดให้มันเปรี้ยวคามือนะครับผมไปไปเบิ่งกันครับผมครับ
จ้ะ
เดี๋ยวผมไปเอา
นี่ถุงมือเตรียมเรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ได้ กระมังมาคั่นส้มมันจึงบ่ กระเด็นกระดอนจ้ะกระเทียม
เนื้อ
ครึ่งขีดจ้ะเรียบร้อยแล้ว เข้าจ้ะ ขยำขยำมันก็แตกจ้ะ เนื้อครึ่งโล
ข้าวนี่เป็นข้าวเหนียวที่เฮานึ่งให้ปล่อยให้เย็นก่อนครับผม
จ้ะ <coughs> ชูรส
อ่า
ครึ่งช้อนพอ
อันนี้อันนี้ความแซ่บความนัวครับผม
ขาดบ่ได้จ้ะผงนัว
ครับผม
เฮ็ดส้มใส่บ่ใส่ผงนัวกินบ่ได้เด้อจ้ะบ่แซ่บจ้ะ
แล้วก็เกลือเนาะ
เกลือหนึ่งช้อนจ้ะ
เกลือนี่คือว่า เฮ็ดให้เนื้อเฮาแข็งขึ้นครับผม
อ่ะมาขยำก่อนจ้ะ
เพิ่มความ เอ่อกลมกล่อม
เดี๋ยวให้ยายน้องจัดการคั่นก่อนจ้ะบัดนี้ อืม
อันนี้
สมองหอมไว้ใส่น้องบัดนี้เนาะถือกินกระเทียม
อันนี้เฮ็ดเป็นข้ามือเนาะ
จ้ะ เดิน คั่นสมดอสินำข้ามือเลยจ้ะ อ่าก็คั่นไปเรื่อยๆจนว่า มันเหนียวตุ้ยตุ้ยพุ่นละจ้ะ
อ่า
อ้าวบัดนี้ละสิซีมก่อนบัดนี้ อืม สำหรับคนกินเค็มก็เติมเกลืออีกนิดนึงสำหรับคนกินบ่เค็มก็พอดีกะพอละจ้ะ รสชาติกำลังดี ต่อไปกะสิ เอาหอมใส่คั่นต่ออีกนิดหนึ่งก็ได้เลยจ้ะ
โอเคแล้วมั้งแม่
จะเหนียวตุยตุยเป็นแล้วคามือแล้ว
เป็นแล้วมันบ่เนี่ย
นี่ละก็เอิ้นว่าส้มดอจ้ะ
อือหือครับผม
อืม คันมันอยู่นี่แหละให้มันตุย
อันส้มดอกกับส้มตอนมันคือกันบ่ครับผม
บ่คือกันจ้าคนละสูตรแต่ว่าก็คล้ายๆกันนะจ้า
อ๋อ ครับผม อันนี้เฮ็ดกินข้ามมือนะครับผม
ส้มดอยายนงใส่ใบหอมพร้อมคันนี้ใบกระเทียมก็ยังดีละ
จังไดก็ห่วงเรื่องสุขภาพครับผมสวมถุงมือนะครับเด้อครับผมเฮ็ดส้มดอกก็ได้
นี่ไปหามองกินบัดนี้เฮาหูส้มดอหอมห่วยๆแล้วแล้วขั้นส้มบัดนี้
นะครับผมแซ่บๆนัวๆนำกันเด้ อ
มีแต่สิมากินพร้อม
มื้อนี้ บ่เอิ้นส้มดอกดอกเอิ้นว่าส้มคั้น กินคามือไปเลยเออสดๆครับผม
ส้มดอกก็ได้ส้มคั้นคามือนี่แหละ <laughs> อ่ะเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อจะได้มามัน
อ่าเอาครับผม มาครับผมทั้งไกลทั้งไกลกันไป
นี้สิกินให้เบิ่งบัดนี้
ครับผม
<laughs> มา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 
จ้ำแจ่วนะเพราะว่าส้มดอกมันเปรี้ยวทั้งนี้มักขมอยู่ก็เลยจ้ำแจ่วจักหน่อยครับผม
อืม
กิน
กินหยังก็จำตะแก้วหรอ หืม
อืม อืม
ขันเฮาเฮาห่อใบตอง มันก็จะแดง ใจว่าไอ้นี่เฮาคันแล้วกินเลย มันสิมีใบหอม สีสันก็บ่คือส้มส้มตอนนะพ่อเนาะ
แม่น
ส้มตอนสีแดงงามกว่าแต่ว่าอันนี้ก็แซ่บคือกัน
อันนั้น อันนั้นมันข้ามคืน
จ้า
อันนี้ไม่ได้ข้ามคืน
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ใบหอม
สมมติว่าเขาได้เนื้อใหม่ๆมากนี่เขาเห็นเลยนะครับ เขาเห็นเลยเขาจะกิน
แซ่บ <laughs> อืม
อืม
กินส้มกับบ่มอมผักคือเก่า
โอ้
เป็นไง ลูกโดด
น้ำตาไหลแล้ว
จะเฝ้าอะไร
มื้อนี้มีกับข้าวอย่างเดียวครับผม เพิ่นให้ประหยัดเพิ่นว่ายุคโควิด ต้องประหยัด
คันส้มห่อเดียวกับเครื่องโลพุ่นเด้อ <laughs> โอ้มา
อืม นี่คือเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งของ ทางคนอีสานบ้านเราคือว่าเป็นการดัดแปลงอาหารครับผม สมมติว่า เฮามีเนื้อหลายๆเฮากินบ่เบิด เฮาจะเก็บรักษาไว้ อาจจะกินมันสองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่ง ยิ่งยุคทุกมื้อนี่มีตู้เย็น
ขั้นสมแล้วก็ได้ จ้ะ
เฮาเอาเข้าตู้เย็นก็ได้ครับผม หรือว่าว่าเฮ็ดส้มดอเฮ็ดส้มตอน สมัยก่อนนี่มันมีตู้เย็นแม่นบ่แม่ เฮ็ดได้สองสามมื้อก็ต้องกินให้เบิด ดังนั้นคนสมัยก่อนนี่เขาถึงเนี่ย เฮ็ดส้มตอนมากกว่าเพราะว่าส้มตอนนี่สามารถไปตากแดดก็ได้ครับผม
ตากแดดได้
ตากแดดเป็น
ใส่โอ่งฝังใต้ดินก็ได้เนาะ
เส้นแห้ง ครับผม เป็นชิ้นแห้งนะครับผมอืม วันนี้เขามาเฮ็ดเป็นชิ้นหลอด
อืม
ทุกมื้อนี่มีตู้เย็นมี ของไฮเทคขึ้นก็เลย เขาเฮ็ดเป็นส้ม แบบฉับพลันแบบนี้ก็เขาสามารถเอาเข้าตู้เย็นได้ครับผมเก็บไว้กินได้เป็นเดือนนะครับผม เพียงแต่ว่า เฮาดัดแปลงครับผม เฮาดัดแปลงเพื่อให้มีความหลากหลายในอาหารการกิน
ยายนุ่งคันหน่อยคันหลายบ่ได้ใส่ตู้จักเทื่อนวลหมด <laughs> ผักข้าวเดียวก็กินต่อ กินน้ำเดียวก็แซ่บน้ำนั้น
ส้ม จริงๆแล้วนี่ คันมีผักแป้นคั้นใส่แฮ่งสิคักครับผม ผักแป้น บ้านเรา บางคนอาจอาจจะบ่รู้จักผักแป้น
ใบกระเทียม
ใบกระเทียมครับ
กระเทียมต่างหากผักแป้นต่างหาก อืม
ผักแป้นหรือหรือว่าใบกระเทียมใส่นี่ แฮ่งคักครับผม
แล้วแต่คนมัก
อืม
อืม ครับ
บางคนก็บ่เข้าใจว่ามันส้มเพราะอิหยังครับผม
ต้มกระเทียมข้าวเนื้อเดี๋ยวเราคั้นใส่กัน
อืม หลักๆคือส้มจากข้าวครับผมเพราะว่า ข้าวนี่เป็นคาร์โบไฮเดรต
กระเทียม
อืม ซึ่งมันเป็น เอ่อหัวเชื้อของ แบคทีเรียตัวดีอยู่แล้วนะพอเราคั้นไปสักประมาณสักยี่สิบสามสิบนาที
มาเด
เนื้อก็จะเริ่ม
้อผู้ใดอยากกินส้ม
เปรี้ยวครับผม
ดอกก็ได้ <laughs> ดอกให้แต่ยายนงคั้นให้เบิ่งคั้นให้เบิ่งกินให้เบิ่งพร้อมพุ่นล่ะแม่มื้อนี้ อืม
แต่ว่าอัตราส่วนจะต้องได้กันนะครับเด้อคันบ่ได้มันสิเสีย
ซิมเบิ่งก็ได้เฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็ซิมเบิ่งก่อน
อืม
คันจางหลายมันก็บ่
อืม
จืดหลายมันก็บ่บ่แซ่บมันสิเป็นส้มบ่พอเกลือส้มเน่า
แม่น บอกง่ายคือเราเฮ็ดปลาแดกนะครับผม คันเกลือบ่พอปลาแดกก็กลายเป็นปลาแดกเน่าไป ต้มคือกันครับผม คันมันพอดีมันก็สิ พอชิมปั๊บเราสิรู้ทันทีว่า ความแซ่บความนัวแต่ที่ขาดบ่ได้ผงชูรส
<laughs> แม่น
เนาะ เฮ็ดส้มดอกบ่ใส่ผงชูรสเนี่ย สิบ่ดีเลยครับผม
ใส่อยู่ผงนัวต้องใส่ อืม
ไผบ่กินก็ อาจสิบ่ใส่ก็ได้ครับผม แต่สำหรับนายฮ้อยกินบอกบอกตรงว่ากินครับผม
มันก็เลยนัวกว่าเก่า
อืม
<laughs> โดดกันนะ อืม ลูกโดดกระเทียม มื้อนี้บ่ได้จำแจ่วดอกพอดี <laughs>
มันพอดีจำแจ่วแฮ่งเผ็ดตื่ม
แม่น ลูกโดดลูกโดดอยู่ข้างๆส้มดอนี่ก็พอดีแล้ว อืม กินบ่หมดก็ห่อต่อ
ธรรมดา
<laughs> ห่อใหญ่กินสองคนบ่หมดดอก ครึ่งกิโล
มีน้องๆบางคนเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้เบิ่งก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งครับผม แต่ขั้นตอนการวิธีต่างๆก็บ่ต่างกันหรอกครับผมการเฮ็ดการหยังก็ได้
ตอนสับเขาก็สับไปแล้วเนาะเนื้อเนาะ
อืมโอ้ยไผก็ซับเป็นดอกหาเว้าไป
ยายน้องเลยยนละตัดตอนเอาตอนสับออกไป
เออ เอาแบบง่ายๆคลิปสั้นๆครับผมอืม
จ้ะ โอ้ ยำถือกระเทียมกับลูกโดดเนาะฮะ แซ่บของแกมเลย
บางคนแบบว่า สิถามว่าเอาเนื้อส่วนใดเฮ็ดได้บัด
เนื้อสันก็ได้
อืม
จ้ะขอให้เนื้องาม
แม่น สำคัญคือ ต้องเป็น
ส่วนมากยายน้องเสือเนื้อสันละเฮ็ดเนื้อ
เนื้อเนื้อต้องสด
จ้ะ
เนาะ
ขอให้สดอย่างเดียว
อืม เนื้อต้องสดครับผม เนื้อสดแล้ว เฮ็ด เราสามารถที่จะ เฮ็ดแล้วก็กินได้เลยนะคันเนื้อแช่เนื้อหยังมาเนี่ยก็บ่รับประกัน อันนี้ สูตรไผสูตรมันเด้อ บางคนว่า เดี๋ยวสิมีขอแม่ว่า สูตรข่อยบ่แม่นจั่งซี้
แม่น
อืมอันนี้สูตรทั้ง
อันนี้สูตรยายน้องเฮ็ดง่ายๆ
ครับผมสูตรทั้งนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮากับเฮ็ดแบบนี้ครับผม อืม
บางคนเขาเจ้าก็ใส่น้ำกระเทียมดองแต่ยายน้องบ่มัก
บางคนน่ะใส่ฮอดน้ำเพียต้มมี
ก็ได้
ก็หยดลงไป
อันนี้สูตรอันนี้สูตรยายน้องจ้ะ
เออครับผม
แซ่บคือเก่า
โอ้ยเผ็ดบักพริก
เออ ยิ้มแล้วพ่อ
ยิ้มแล้วติ
อืม
ขออีกจักคำก่อน
คันให้เบิ่งแล้วก็กินให้เบิ่งพร้อม
บักพริก
แซ่บคือเก่า
บักบักพริกหลอบักพริกหลอก่อน
รอบ่ ยิ้มแต่ก็แซ่บคือเก่า ขอติดมือ นะ ตามมา ลาพี่แล้วน้องก็ปะเนี่ย
คันไผกินข้าวบ่แซ่บก็ไปโรงพยาบาลครับผม อืม เจ้าต้องมีอาการของโควิด ครับ
อันนี้ก็สิห่อไว้
ครับผม
กินตอนมื้ออื่นเช้า
อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม ห่างจากโรคจากภัยนะครับเด้ออยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า อย่าลืมนายฮ้อยเผือกด้วยจ้าเด้อ